คนไทยผมว่า 80% เห็นด้วย 80% เห็นด้วยว่าจะต้องทำสิ่งนี้ให้มันถูกต้อง แล้วก็กู้ความเป็นยุติ
กู้ศักดิ์ศรี
กู้ศักดิ์ศรีของกฎหมายไทยเนี่ยกลับขึ้นมาใครผิดว่าไปตามผิด
กฎหมายเขามีอยู่แล้วไม่ใช่ต้องกู้กฎหมายพวกกระบวนการ
ไม่ใช่ เอาที่มันถูกต้องกลับมาไงทุกวันเนี่ยมันไม่ถูกต้องใครทำผิดใครมียศ
มันอยู่ที่บุคคลไง
มีความนั่นหน่อยก็ ตัดไปทิ้งไปแต่คนจนๆคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหเอาเขาติดคุกเอาเขาเอาให้ถึงตายถึงอะไรแต่ถ้าตัวเองมีเงินมีอะไรอยู่ในมือมีอำนาจก็
มีเงิน มีอำนาจ
อย่างเงี้ยผม เฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่แบบ เพิ่งพูดอยู่แบบ
เพราะว่า ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณเอกพันธ์เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดที่เขาไปเจอเรื่องนั้นมาแล้วก็ส่งก็ให้เห็นว่าผมเห็นภาพบอกเฮ้ยผมบอกมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วผมบอกคำเดียวกับบอกเขาไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง ทุกคนก็บอกอยู่ในเหตุการณ์ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วทำให้คุณเอกพันธ์เขาไปพูดกับสื่อหรืออะไรก็ได้ก็จะโดนด่าโดนว่าดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ใช่พูดว่าดราม่าพูดเกี่ยวกับว่าเอ้ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคุณเติมแต่งเสริมอะไรหรือเปล่าที่คุณพูดออกไปสิ่งที่คุณพูดเนี่ยระวังนะไอ้คำพูดต่างๆเนี่ยโดยที่ คุณอาจจะพูดด้วยความคะนองหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ feedback กลับมาทำให้ผมได้ต้องติดคุกหรือว่าทางทนาย
ขู่เลยเขาขู่
ไอ้ทนายที่แบบรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องจริงอ่ะ
อ๋อ
เขาฟ้องเขาจะบอกจะเอาติดคุกเลยดาราที่ทำมูลนิธิอ่ะ นี่อย่างนี้เลยคือสิ่งที่ผมเห็นผมก็พูดไปมันไม่ใช่ความผิดอ่ะ เราไม่ได้ไปเติมแต่งอะไรบาดแผลเลยวันนั้นถ้าเกิดผมไม่พูดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจบ นักข่าวมาถามผมว่าเป็นไงบ้างผมก็ ที่ผมเนี่ย เอะใจแล้วว่าเฮ้ยบาดแผลตรงเนี้ย มันไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือแต่คนบนเรือเขาออกข่าวไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าแตงโมตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือเสียชีวิตตอนนี้ผมเห็นบาดแผลแล้วมันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนผมก็เลยบอกพี่ๆน้องๆนักข่าวไปว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นน่ะ แผลยาวประมาณ1 คืบแล้วลึกมากแล้วมีเนื้อออกมาเยอะแยะเลยตรงโคนขาด้านในด้านขวาขาขวาเขาก็ทุกคนเขาก็เหมือนกับว่าตั้งเอาเล่นประเด็นนี้ขึ้นมาพอเล่นประเด็นนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่จบ มันก็จะมีต้องพิสูจน์กันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ กุมภานี้ก็3 ปีเต็ม คือมันมีขบวนการฮะไม่มีขบวนการหนึ่งซึ่ง กดสำนวนเกี่ยวกับคดีนี้เอาไว้ไม่ให้ขยายต่อไม่ให้ เรื่องราวต่างๆที่ เข้ามาในสำนวนแล้วเรื่องจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทุกคนบนเรือต้องผิดหมด เพื่อทำให้คนอื่นเสียแก่ชีวิตโดยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุอาจจะเป็นฆาตกรรมคนใดคนหนึ่งที่ทำแต่ไม่มีใครกล้าพูด ทั้งหมดไม่มีใครกล้าพูดความจริงเอามาพูดความจริงแต่ละคนพูดความจริงไม่เหมือนกันเลย แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้แตงโมที่สุดก็พูดอีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่ที่หัวเรือก็พูดอีกอย่างหนึ่งแต่ทำไมสำนวนเนี่ย มัน ไปตามที่เขาจะเขียนให้คนบนเรือเนี่ย
ถูก
ถูกแล้วก็มีอิสรภาพ แล้วก็ตัดสินไปแล้วด้วย ประมาทวันแรกที่ได้เห็นสภาพศพน้องน้องคว่ำหน้าน้องคว่ำหน้ามือเนี่ยอยู่ข้างหลังแต่ มือไม่มีเครื่องมัณฑนาการต่างๆไม่มีแต่มือน้องอยู่ที่หลังคนจมน้ำนะก็ลอยไปตามน้ำตามกระแสน้ำก็อยู่อย่างนี้ก็ผมเห็นแต่ผมตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าเห็นหลัง เห็น สะโพกนิดหน่อยเพราะว่าน้องก็ใส่บอดี้สูท ก็เห็นแต่ไม่ได้แบบว่ามือไขว้หลังแบบว่าโดนมัดไม่อันนั้น ไม่หรืออาจจะโดนมัดแล้วก็มาปล่อยมาแก้แล้วก็ปล่อยลงน้ำหรือเปล่าเพราะอันนั้นผมไม่เห็นคือตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นจริงๆแต่ตอนนี้มันมาเอะอีกนิดนึง ถ้าอืดขึ้นมาเนี่ยตามธรรมชาติคนเราเนี่ยนะ จมน้ำลงไปทุรนทุราย1 วัน 2 วันวันที่3ต้องอืดขึ้นมาแน่นอนแต่สภาพของน้องเนี่ย มันไม่ได้เป็นตามธรรมชาติที่ คนธรรมดาตกน้ำตาย ตาต้องถลนลิ้นต้อง ออกมาเยอะแล้วตานี่อาจจะมีพวกเลือดหรือจมูกอาจจะมีคราบเลือดอะไรต่างๆแต่หน้าน้องเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้น ท้องก็แบน หน้าฝั่งหนึ่งทางด้านซ้าย ด้านขวาบวมช้ำ ตาปูด อีกข้างหนึ่งไม่มีอะไรแต่ตาเนี่ยเปิดเห็นตาขาวกับตาดำเต็มลูกตา ฝั่งหนึ่งต้องโดนของแข็งตีแน่นอนถ้าโดนใบพัดเรือ ทำไมหน้าผิวพรรณไม่มีเละไม่อะไรเลยแต่โดนของแข็งน่าจะโดนของแข็ง ไม่ทราบว่าโดนอะไรนะครับเพราะตาปูดถ้าจมน้ำจริงแล้วตามันถลนสองข้างถูกต้องไหมครับ
แต่เขา ก็ไปทำการประกอบแผนมาหมดแล้วนะเพราะการตกเรือเนี่ยเพราะฉะนั้นตกปุ๊บเนี่ยเรือมันก็แล่นไปดำหน้าเพราะฉะนั้น คนก็ต้องห่างจากเรือแล้วเมื่อไหร่จะไปโดนใบพัดเรือยังไง
ไม่เขามีข้อความใหม่ขึ้นมาว่าปอเขาเห็นว่าแตงโมเกาะอยู่ที่ ท้ายเรือเนี่ย10 วิ
อ่า
10 วิอ่ะโอเคเกาะ10 วิยังไงก็แล้วแต่คุณเกาะอยู่10 วิคุณเอาขาแหย่ไปที่ใบพัดเนี่ยใบพัดเนี่ยมันมี3ตัว หมุนไปตามกัน3 ใบนะ
โอ้โหใบพัดมันไม่อยู่ลอยอยู่นะมันจมอยู่ข้างล่างนะ
ก็ใช่ไงมันมี3ตัวที่หมุนไปตามกันถ้าเอาขาแหย่ไปเนี่ยบาดแผลที่อยู่ที่ขาเนี่ยมันต้องโดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันต้องเปิดเห็นกระดูกหรือเห็นเนื้ออะไรก็แล้วถ้าโดนใช่แต่มันไม่ใช่แผลแบบนั้น
มันต้องปั่นมันต้องปั่น มันเป็นแผนกรีด
เดินกรีดลงมาตรงๆเลยเหมือนกับว่าผมเดาเอานะครับว่า เขาน่าจะมีการคิดว่าถ้าเกิดบอกว่าแตงโมตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือแต่เขาลืมฉุดคิดไปว่าใบพัดเรือเนี่ยมันหมุนมันไม่ได้เป็นกรีดอย่างนี้เขาก็เริ่มไม่รู้ทำไงเฮ้ยเอามีดมา
เหมือนเครื่องปั่น เออขีด
กรีดเลยเพื่อจะให้เหมือนกับว่าสมกับที่เขาพูดให้การว่าโดนใบพัดเรือ
โดนครับ
เออ
แต่เขาไม่ได้มีความฉลาดในการที่ว่าเอ้ยใบพัดเรือเป็นอย่างนี้บาดแผลแต่เขากรีดแบบนี้ยังพอจะเข้าใจได้ว่าบาดแผลมันอาจจะโดนใบพัดเรือจริงแต่มันคงจะรีบอะนะคงจะรีบเอาตรงไหนที่เอาโคนขานี่
ก็คือจำลองบาดแผลขึ้นมาอีกหมายถึงสร้างขึ้นมาเลย
ใช่แล้วตรงน่องน้องก็โดนเหมือนแทงเข้าไปลึกแล้วมีมันจุกออกมาคงจะเอาแบบแทงเข้าไปอย่างนี้เลย
มีดกับไอ้พัดใช่ไหม
นิติเวชนะครับผม
ทุกคนเขารู้หมดแต่มีคนที่แบบใหญ่กว่านิติเวชมาบอกว่าให้มันเป็นอย่างนี้ โดนใบพัดคุณเอาแผลแตงโมไป
พอละพอละขาข้างเข้าฮุกแล้ว
คุณเอา
เรากลัวไหมกับการที่เราออกมาให้ความเห็นอย่างล่าสุดที่ไปคุยกับหมอพรทิพย์หมอพรทิพย์ก็คิดไปในทิศทางเดียวกันแต่กลัวไหมว่าอีกฝั่งหนึ่งเขากำลังจะฟ้อง ทั้งผู้ร่วมกระบวนการจำลองเหตุการณ์
ผมไม่กลัวเลยฮะเพราะว่าสิ่งอย่างที่คุณอาสนธิบอก ความจริงมีหนึ่งเดียว
อืม
คือตรงนี้ต่างหากว่าทำไมทุกคนไม่พูดความจริง
อืม
ถ้าพูดความจริงขึ้นมาทุกอย่างมันก็ กระจ่างใช่ไหมแต่ทุกคนไม่พูดความจริงเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนที่เขาสงสารน้องเนี่ยเขาก็ต้อง รวมตัวกันเพื่อจะรื้อคดีค้นหาความจริงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม
อืม
ขนาดผมจะเอาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อจะเอาน้องไปผ่าพิสูจน์มันต้องคือในพื้นที่แต่อยู่ๆมีโทรศัพท์ขึ้นมา ยศใหญ่เลยอ่ะบอกว่า คุณไทยครับ ขอเอาน้องแตงโมไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจผมบอกเฮ้ย ร้อยเวรให้ผมมาที่นี่นะผมก็จะไปเถียงเขานะนี่ผมจะถึงแล้วบอกว่าคือกลับรถตอนนี้เลยครับเอาน้องมาที่นิติเวช ผมก็ถามอ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วร้อยเวรให้ผมคุณฟังผมคนเดียวครับ